โตผมเป็นคนยองบ้านไกล เป็นเจ้อจาไทย บ้านอยู่นอกเมือง อู้ยองมาแต่เมื่อโตน้อย บ่เคยกึ๊ดต่ำก้อย ผมว่ามันเจิง อู้ภาษามัน
เทศบาลตำบลบวกค้างได้รับการยกฐานะตามพระราชบัญญัติการเปลี่ยนแปลงฐานะจากองค์การบริหารส่วนตำบลบวกค้าง เป็นเทศบาลตำบลบวกค้าง เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2552 มีพื้นที่ 29.63 ตารางกิโลเมตร แบ่งการปกครองเป็น 13 หมู่บ้าน มีประชากรประมาณ 8,568 คน 4,017 ครัวเรือน ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนาปลูกข้าว สวนลำไย สวนพริก ประกอบธุรกิจส่วนโต ทอผ้า เย็บผ้า แกะสลัก งานปั้น และอาชีพฮับจ้าง องค์กรเทศบาลตำบลบวกค้าง ประกอบด้วยคณะผู้บริหารนำโดย นายสมสิทธิ์ คำยอน นายกเทศมนตรีตำบลบวกค้าง นายประยุทธ์ ขันตี รองนายกเทศมนตรีตำบลบวกค้าง นายนคร ใจจา รองนายกเทศมนตรีตำบลบวกค้าง นายเอกมล ทะนันชัย เลขานุการนายกเทศมนตรี นายบุญทา ใจมุก ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบวกค้าง ประกอบโดย นายชาติ ใจคำปัน ประธานสภาเทศบาลตำบลบวกค้าง นายทวีเดช กันทะคำ รองประธานสภาเทศบาลตำบลบวกค้าง และสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบวกค้างเขตที่ 1 สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบวกค้างเขตที่ 2 ข้าราชการประจำประกอบโดย นางประภัสสร บุษะเทวะ ปลัดเทศบาลตำบลบวกค้าง นางวรวี เสนะ รองปลัดเทศบาลตำบลบวกค้าง นายเกษมสุข ขาวเหลิง หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล นางสาวโฉมฉาย ใจแปง ผู้อำนวยการกองคลัง นายชัดชัย สรการ ผู้อำนวยการกองช่าง นางสาวนันทินา นอแก้ว ผู้อำนวยการกองการศึกษา นายสุภชัย อธิมา ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม สภาพสังคมประกอบโดย วัด 12 วัด หนึ่งอาราม โฮงเฮียน 12 แห่ง สถานศึกษาในสังกัดเทศบาลตำบลบวกค้าง มีอยู่สองแห่งตวยกั๋น โฮงเฮียนอนุบาลเทศบาลตำบลบวกค้าง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านล่องกองข้าว โฮงพยาบาลมีจ๋ำนวนหนึ่งแห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสองแห่ง ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านป่าตาล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกอสะเลม สภาพทางเศรษฐกิจ มีปั๊มน้ำมันอยู่2แห่งในเขตพื้นที่ตำบลบวกก้าง แหล่งท่องเที่ยวในตำบลบวกก้าง วัดบวกก้างวิหารแฝด บ้านจางหนัก หอศิลป์เฮินใจยอง ชุมชนณวัดวิถีวัดป่าตาล สนามบินแอร์สปอร์ต สนามบินเล็ก โคคูนฟาร์ม วิหารกับหัววัดบันโปง หัตถกรรมในตำบลบวกก้าง ต่อผ้า แกะสลัก ผลิตภัณฑ์จากขี้เลย งานปูนปั้น จักสาน
สวัสดีครับกับผมนายสมสิทธิ์ คำยอน นายกเทศมนตรีตำบลบวกก้าง การบริหารงานเทศบาลตำบลบวกก้างยุคใหม่ ภายใต้วิสัยทัศน์ บวกก้างพลังใหม่ เปลี่ยนแปลง สร้างสรรค์ พัฒนา สร้างสุขสู่ชุมชน ตำบลบวกก้างมี 13 หมู่บ้าน มีต้นทุนของชุมชนที่หลากหลาย บ่ว่าจะเป็นวิถีชีวิต หีดหอย การกิน การอยู่ การอู่ การจ๋า การนุ่ง การย่อง การมวน การงัน การหำ การเฮียน การเวียก การนา การตีจะพัฒนาตำบลบวกก้างไปตั้งหน้าใดนั่น ฝ่ายบริหารชุดนี้มีความตระหนักแน่วแน่ ตีจะพัฒนาจากนวัตวิถีสู่ไตยองสมาร์ทซิตี้ในความปิ่นอัจฉริยะในทุกๆด้าน เป็นการพัฒนาจากต้นทุนที่มีอยู่ตึงหมด สู่การสร้างแหล่งท่องเที่ยวให้เกิดขึ้นในทุกหมู่บ้านของตำบลบวกก้าง ทำให้เกิดความสมดุลที่สมบูรณ์ ยั่งยืน ตั้งทางเศรษฐกิจ สังคม คุณภาพชีวิต ในทุกมิติ ภายใต้กระบวนการมีส่วนรวมทุกภาคส่วน